เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผมอ่า เอ็ม วี พี หมายเลข สิบเจ็ด นะครับ มาดูซิว่าหลังจากที่เขานั้น อี ซี เอ ไปแล้วนะฮะ ความแข็งแกร่งจะโหดขนาดไหนสำหรับ เอ็ม วี พี คนนี้นะฮะ ก็ link skill ผมอัพมานิดนึงนะ เออ ก็ไม่ได้อัพอะไรมากนะครับ ก็ อย่าไปสนใจ <laughs> ไอ้ที่ผมอัพมาเนาะ คือตอนนั้นผมแบบ พยายามเล่นไม่ให้มันตายไง ก็เลยใส่ <laughs> ใส่เบิ้ลมานะครับผมมาก็วันนี้เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยว่า ใช้งานจริงเป็นอย่างไร แข็งแกร่งสมกับเป็น เอ็ม วี พี ของทีมหรือเปล่า ความสามารถนี้บอกเลยว่าเกิดมาเพื่อ support tank ให้กับทีม โดยวันนี้ ขอใช้ทีมนี้หน่อยเถอะวะ อยาก test ทีมนี้นั่นคือทีมจักรวาลที่เจ็ดนะฮะ ก็จริงๆมันควรจะไปกับทีมนี้นะเว้ย เพราะว่ามึงเป็นภาคนี้ไง นะครับ แล้วก็ภาคนี้มึงเด่นมากนะครับ หมายเลขสิบเจ็ด ยังไงก็หวังว่าพี่จะช่วยทีม <laughs> ทีมนี้ให้รอดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป test ด่านแรก ด่านที่ผมจะ test ด่านแรกคือด่านของ Ultimate Red Zone Red Ribbon ที่เจอกับเซลล์ที่มันเปลี่ยนสีเรื่อยๆอ่ะ เพราะผมว่าอ้าวไอ้ด่านเนี้ยน่าจะ test ได้ดีสุดแล้วล่ะ เพราะว่าด่านยากๆก็กลัวมันจะยากไป ด่านอีโบลี่ก็หลบไม่ได้ ด่านอีโบลี่ผมไม่อยาก test แล้วนะ คือมันบางตัวมันต้องหลบไง แต่มันบล็อกหลบอย่างเงี้ย อย่างเช่น ยู ไอ ตัวนี้จบเลย ไม่ได้เฉิดฉายเลย เดี๋ยวนี้เราไปลุยในด่านจริงเลยดีกว่าครับผม ไป โอเคครับผม เอ็ม วี พี ขึ้นมาเลยนะครับ ดี ดีนะฮะ ผมจะได้ไม่ใช้ไอเทมนะฮะ ผมอยากรู้มากๆเลย มาดิ มา มาดิ ไปเลย เอ็ม วี พี ฉันเลือกนายนะฮะ ฉันเลือกนายเพื่อน ไอ้ ไอ้ ซับให้เพื่อนด้วยมา เท่าไหร่ ว่ามาเลย โอ้โห เดี๋ยว แสนเลยเหรอ แสน แปดหมื่น เฮ้ย ผมขอโทษ ผมขอโทษ เอ็ม วี พี อะไรเนี่ย โอ้ my god ขอลองใหม่เถอะว่ะ เมื่อกี้มันเป็นอุบัติเหตุครับ <laughs> ผมโดนแกล้งเพื่อน เกินไปปะวะ ผมใช้ไอเทมก่อนเลยนะ เอ็ม วี พี ผมแม่งลงไปท้ายสุดเลยอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้ผมโดนแกล้งเพื่อน เฮ้ย ไว้หน้ากันหน่อยดิ โอ้โห ไว้หน้ากันหน่อยนะ ขอร้องเหอะ ขอร้องเหอะ ไว้หน้ากันหน่อยนะ โอ้โห โอ้โห แล้วดูดิ อือ โอ้ย ตายแล้ว เฮ้ย ไว้หน้ากันหน่อย ไว้หน้ากันหน่อยนะฮะ ขอร้องเหอะ เซล โอ้โห เอ็ม วี พี กู ลด damage สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ เมื่อกี้ตายแตกเอื้อเอาฮือเลยนะฮะ รอบนี้ขอแก้ตัวครับเมื่อกี้มันเป็นอุบัติเหตุนะเพื่อน <laughs> มาโอเค ยื้อจนกว่าสิบเจ็ดจะออกมาครับ โกคูกาดออแท็กอยู่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะแม่งลืมไปแล้วเนี่ยเพิ่ง อี ซี เอ เอง เออมาเด้มาเด้ โกคูบอกไม่เป็นไรเว้ยกูเก่งอยู่ตอนแรกๆมา มา เฮ้ยเบจิต้าไหวเหรอวะ ป่าเบ้ยังไง มาดูนะครับป่าเบ้ยังไง โอเคป่าเบ้ก็ยังคงถึกโอ้โห หลบได้ครับ หลบได้ครับผม ไปดิตีเบิ้ลรัวๆไปเลยเอ้ยเอ้ยเออ มาดิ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 มามามา อุ้ยสีเขียวด้วยที่หายแล้วเพื่อน ไปเกินไปเปล่า เกินไปเปล่าวะ โหเบต้าไปแทงก่อน หาเบแทงหน่อย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย อืม โอ้โหลูกแก้วบาดซบมากทีมนี้ เออป่าเบบอกแทงให้ โหแต่ หวังว่าโกคู มันจะหลบนะไม่แพ้ทางด้วยเพื่อน ไออย่าให้สองตัวนี้ อี ซี เอ นะเดี๋ยวรอ รอเก้าปีอ่ะ บี ซี เอ แน่นอนครับไอ้สองตัวนี้ จองเลย บี ซี เอ แน่นอน ไอ้ เออ มา เออโอ้โหไม่อะไรเว้ย โอ้โหเฮ้ยตัวแรงกันเนี่ยยื้อ คือตายไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่ถึงแน่เลย ไม่ถึงสิบเจ็ดแน่เลยเพื่อน เฮ้ยทำไมทีมเรากลัวจังวะทีนี้ไม่ไหวนะฮะโอ้โหหรือว่าเราเล่นทีม Android เพื่อน หรือว่าเราต้องเปลี่ยนทีมแล้ววะ เฮ้ยโอ้โหโกกูกูรู้ว่ามึงจะไม่หลบโอเคโอเค มาครับ ความสามารถติดแล้วครับหมายเลขสิบเจ็ด อุ้ย ไปเลยละกัน โอ้ย คือตอนนี้หมายเลขสิบเจ็ดเราเออเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ไงบวกพลังป้องกันให้เพื่อนรอบไปสองแสนกว่าแล้วนะครับผมสำหรับในตัวของทางด้านโกคูนะฮะไปครับผม เฮ้ยผมจะไม่ใช้ item นะคือตายก็ตายว่ะผมอยากดูว่า ความสามารถในการที่แบบแทงให้เพื่อนอะไอ้ห่าเอ้ย อืมคือเลือดมันต่ำใช่ไหมอะเลือดต่ำกว่าเจ็ดสิบเจ็ดอะ เขาจะเรียกอะไรว่าจะได้ลด damage นะครับผมที่ลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เพิ่ม def ให้เพื่อนอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มา เราขอโชว์เลย ตายเป็นตายเพื่อการ test นะครับเพื่อการ test โดยเฉพาะครับมาดูดิไม่มี item ด้วย โอ้โหโอ้โหหกล้านโอ้เดี๋ยวโอ้ เฮ้ย หกล้านเลยเหรอ ไม่โอ้ ตีไม่เข้าครับ โอ้โห โกโกสิบเจ็ดล้านโอ้โห เฮ้ย โคตรเอาเรื่อง โอ้โหสิบสิบเจ็ดแหละโอ้โห สิบเจ็ดโหดมากเพื่อนๆอุ้ย โอ้โหสิบเจ็ด โอ้โห damage โอ้โห นี่ปลดเส้นทางเดียวเองนะเฮ้ยทำไม damage มัน โอ้โห โคตรโคตรเดือดผมบอกเลยโคตรเดือด นะฮะสิบเจ็ดเดือดมากนะครับผมโอ้โห เฮ้ยป่าเบ้กูตายเออ โอ้แต่เห็น damage คุ้มแล้ว เอาเป็นว่า damage ผ่านนะครับผม โอเคครับผมเรามาลองทีม Android ล้วนกันบ้างดีกว่านะครับมาอันนี้คือทีม Android ล้วนนะฮะจริงๆผมแม่ง ผมน่าจะเอาแกมมาสองนำคู่ไปเลยนะใจจริงผมอยากได้สิบเจ็ด double สิบเจ็ด สองตัวเป็นผู้นำอ่ะผมอยากดูของคนที่ดาวลุงอ่ะมันจะยิงแรงขนาดไหนแต่ก็โอเคโอเคไม่เป็นไรครับผม ได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้นะฮะก็ โอ้โหมามาถึงอันแรกก็แอบตึงนิดนึงนะ <laughs> โดนเลยเหรอโอเคไม่เป็นไร เราพร้อมสู้ไอ้ขอใช้เทมก่อนแล้วกันกลัวตายว่ะยังไม่ได้ test เลยเลยยังไม่อยากตายนะฮะ โอเค ไปเลย ไป มาลองดูทีมนี้ดิอันไหนมันจะรุ่งกับกันวะ โอเค เฮ้ยแต่ทีม Android เขาไปเล่นไปแกมมาน่าจะเกิดปะวะ พวกแกมมาพวกเซลเงี้ยผมว่าไม่ เฮ้ยมันอาจจะสนุกนะเว้ยลืมลืมไปว่าเรามีแกมมาสุดโหดสองตัว อาจจะเกิดเลยก็ได้นะเว้ย แกมมามันโหดอยู่แล้วไง ไอ้ โอ้โหห้าล้านเก้า มึงตีแรงกว่าเบจิโต้กูอีกมึงยังไม่เลิกบูลลี่เบจิโต้นะฮะมึงตีแรงกว่าเบจิโต้กูอีกไอ้แกมมาหมายเลขหนึ่ง เฮ้ยเกินไปเปล่าเกรงใจบ้างเกรงใจบ้างขอร้องเกรงใจเบจิโต้บ้างเฮ้ย โอ้โห มาครับ โอ้ยโอ้โหโคตรแรงคือลบได้ดิเออโอเค มามามา อุ้ย อุ้ย เออลิงลิงเฮ้ยเราเอาไปแทงเลยไหม อยากรู้ว่ะอยากดู <laughs> อันนี้แบบส่วนตัวเลยนะอยากดู ส่วนตัวล้วนๆอันนี้ เอออยากดูอยากดูเองส่วนตัวส่วนตัว มา ต่อยมา โอเคไม่ตายหรอกมี item บวกกับเพิ่มพลังป้องกันไปแล้วแต่ก็เป็นแสนอยู่อะเฮ้ย ไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ยหรือว่ามันเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ววะเมื่อกี้เออ เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะฮะ แต่ตีไม่เข้าเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ดู damage ด้วยนะครับมัวแต่ตกใจว่าทำไมมันตีไม่เข้าอ่ะ เออเอาเข้าไป เฮ้ยผมว่าแม่งดีว่ะสิบเจ็ดแม่งดีว่ะเพื่อน <laughs> มาแกมมา เนี่ยมันเล่นทีม Android ก็เฮ้ยทีม Android ก็เล่นสนุกนะเว้ย ผมว่าทีม Android ก็เล่นสนุกนะมันมีพวกแกมมาลืมไปมันมีแกมมาไง เฮ้ยหรือว่าเรา <laughs> เราควรเอาไปเปิด เฮ้ย <laughs> ก็อยากเล่นทีม Android แล้วว่าแม่งรู้สึกแม่งเริ่มมัน พอมี สิบเจ็ด เอ็ม เฮ้ยไม่ตายไปเนี่ย เอ๊ะ โอ้เอ้าไม่เข้าเลยเหรอ <laughs> ไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ยทีมนี้มันเล่นไปนะเพื่อน เฮ้ยอันนี้คือไม่มี item แล้วนะแต่ผมมั่นใจว่า ไอ้ไอ้แกมมาหนึ่งผมแบกได้เว้ยเพื่อน ผมมั่นใจว่าไอ้แกมมาสองตัวเนี้ยเมื่อมันยืนคู่กันอะ มันจะทรงอานุภาพเพื่อน นี่ไงผมกะแล้วแกมมามันโอ้ย แกมมาสองตัวนี้มันยืนโอ้โห อุ้ย นี่คือถ้าเอาแกมมาสีฟ้านำนี่น่าจะโหดกว่านี้อีกนะ แต่ผมพลาดไงผมลืมดูฮะโอ้โหโอ้โห อุ้ยแต่ถ้าเกิดเราได้แกมมาเอ้ยเราได้ double สิบเจ็ดอะมาแทนใน slot แอล อาร์ สามเกลอเลยนะแม่งลงตัวโคตรทีมนี้ไปกลับเป็นว่าทีมนี้แม่งเล่นโคตรมันนะผมอาจจะได้แนะนำทีม Android อีกทีมหนึ่งก็ได้นะคือทีมนี้นั่นเอง นะฮะเฮ้ย เอาวะ เอาวะ ถ้าเกิดทีมนี้ผ่านเซลก็ชิวๆเลยนะเออ แต่ต้องอาจจะต้อง test มากกว่านี้นะฮะแบบไปเล่นด่านยากๆกว่านี้ ไหวไหมอะไรแบบเนี้ย แต่ด่านเนี้ยเซลแม่งอยากให้เซลได้แปลงร่างผมบอกเลยเซลสุดมากเซลนี่เป็น แอล อาร์ top top tier เลยนะ มันโคตรเก่งเลย จี ซี เอ มาเนี่ย เออ ตุบตับ ตุบตับ ไม่เป็นไรเซลบอกมาเลย มา มา เท่าไหร่ โอ้โห เท่าไหร่แล้วล่ะ <laughs> เท่าไหร่แล้วล่ะ เพื่อน เฮ้ย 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 อย่างนี้หลบ อย่างนี้ต้องเดอะแมทริกเพื่อน เดี๋ยวขอหลบก่อนนะ เฮ้ย เรา เราจะเทสอะ เราจะหลบทำมะเขืออะไรวะ ถูกไหม ไปเลย ไปเลยครับ ผมต้องการเทส ไปเลย ไม่ต้องหลบ ผมอยากดูว่าแพ้สี แพ้สีด้วยนะครับ โห พลังป้องกันเกือบสามแสนแม่เจ้า มาดูกันเพื่อน อยากสุดปะล่ะ มาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ ตีไม่เข้าครับ มาเลยครับ ไม่มีไอเทมด้วย มา สิบเจ็ด ขอโชว์ มึงมาเลย มา ไม่ แสนหก โอ้โห เฮ้ย นี่แพ้สีด้วยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เลขเจ็ดมงคลนะฮะ บอกเลยว่าเลขเจ็ดมงคล เพราะว่าอะไร ไม่เข้า คือขอแค่เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม่ง โอ พี จัดเลย แทงนี่ โอ้โห แทงได้หมดเลย ผมบอกเลยนะ แถมเพื่อนถึกด้วย เออ คือแถมเพื่อนเราถึกด้วยนะฮะ โอ้โห โอ้ย ความสามารถดีมากเลยนะ ทีม Android ถือกำเนิดครับ คือถ้าเรามี double สิบเจ็ด สองตัว สิบเจ็ด นำสองตัวแม่งเหมือนกับ โอ้โห ประกันชีวิตเลย <laughs> เพราะเพื่อนกาก เอาเลยครับผมเรามาลุยในด่าน Omega shenron กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่ากว่าผมจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับ ประมาทเกือบตุยเย่นะฮะ ก็ ก็ ขอใช้ไอเทมก่อนด้วยกันนะฮะ ไม่รู้ว่าใช้ไอเทมจะรอดหรือเปล่าเลยนะเพื่อนๆนะฮะ ก็โอ้โห คือ ด้วยความที่ไอเทมบวก พลังป้องกัน สามสิบ หรือ ยี่สิบนี่แหละ บวกกับของ สิบเจ็ด อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกจากเลือด ต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้าเพื่อนๆ ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองนะฮะ ว่าแกมมาหนึ่ง เอ้ย แกมมาสอง พลังป้องกันแม่งล่อไป โอ้โห เก้าแสนเพื่อน คือแบบ โอ้โห คือแบบมันบวกเยอะมากๆนะครับ ในส่วนของพลังมันโทษทีบวกพลังป้องกันให้เพื่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เลือดต่ำกว่า สิบเจ็ด บวกอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ บวกกับไอเทมที่ผมกดกินเข้าไปอีกนะฮะ <laughs> คือแบบ โอ้ สุดครับ ไปครับ ไปครับ สบายสบายไปเลยครับเพื่อนๆ โอ้มาเลย ไม่เข้าไม่เข้าเลยแกมมาหนึ่งบอกมาเลย โอ้โห แม่งนี่ขนาด โอ้โหนี่ขนาดชนะสี่เนี่ยโอ้โห โอ้ยถ้าเป็นตัวอื่นนี่น่าจะตายเลยป่ะครับโอ้โหนี่ขนาดแกมมาหนึ่งที่แบบว่าเกือบเป็นเกือบล้านนะเอาไม่อยู่เลยนะมั้ย โอ้ยเฮ้ยหรือจริงโดน่าเอาสิบเจ็ดไปแทงว่ะแม่งเอ่ยพลาดอ่ะเพื่อนได้ไหมได้ เออ โอ้โหเก้าล้านเก้าล้าน เก้าล้านครับยิงเก้าล้าน มันโหดเกิน เกินโหดเกินไปอ่ะโหดไม่แบ่งใครเลย เอาความโหดตัวนี้มาให้เบจิโต้มั่งเหอะขอร้องนะฮะโหดโหดเกิน ทำไมเบจิโต้เราไม่เป็นอย่างนี้มั้งวะตีรัวๆอะไรแบบเนี้ย มันมันออกแบบมาผิดอ่ะเพื่อนๆดูดีเนี่ยอะไรเนี่ย damage ยืนพื้นห้าล้านครับ สิบเจ็ดนะฮะ damage ยืนพื้นนะฮะเพื่อนๆห้าล้านแปดครับ เอ้ยประมาณห้าล้านนะวิ่งอยู่ห้าล้านหกล้านวิ่งอยู่เงี้ยถ้าลิงก์ดีก็หกล้านครับโคตรโหดเลยแม่งเอ่ย มันรีมันมัน อี ซี ในยุคเดียวกับเบจิโต้จริงหรือเปล่าวะเนี่ย นะฮะ ไปเบจิโต้ไม่เป็นแบบนี้นะฮะคือแทงได้อย่างนี้ดิวะโอ้โหขอด่าเลยเหอะ ขอหยามเลยเพื่อน ทำไม <laughs> บอกผมที ทำไมครับ ทำไมเบจิโต้ถึงเป็นแบบนั้นไม่ได้ ไม่เข้าใจ ไม่มีเหตุผลที่เข้าใจด้วย คือไปลุยทีนี้โหดอยู่ โอ้โหมันอึดชิบเป่งเลยว่ะ Omega shenron อะ โอ้ย โอ้ โคตรถึก อุ้ย คือถ้าผมจะ test ตัวใหม่นี่คือผมต้องเอาเป็น target โกคูใช่ไหมเพื่อนมันถึงจะโผล่ขึ้นมา เออ เดี๋ยวรอบหน้า เราไป test กับ สิบเจ็ดตัวใหม่ดีกว่าไอ้ double สิบเจ็ดอ่ะเออเฮ้ย แม่งน่าจะเล่นมันมากนะฮะน่าจะเป็นทีมที่เล่นแบบมันเลยอันนี้คือ test กับสิบเจ็ดในทีมนะว่าไอ้สิบเจ็ดตัวใหม่อ่ะ มัน มันไม่มันไม่เป็นผู้นำ Android วะมันเป็นผู้นำ target โกคูโหหัวจะปวดเลยกู นะฮะ โหจะตายปะวะ ไอ้ ไม่ตายมาเฮ้ยไม่ตายหรอก ฉันเชื่อ โอ้กูจะตายเหลือเกิน โอ้หกหมื่นกูขอถอนคำพูด โอ้ยกูขอถอนคำพูด โอ้ย ไม่รอดแล้ว โคตรกากเลยไอ้แก๊งสามเกลอข้างหลังโคตรกากเลยตัวบ่อเลยเพื่อน ดูนี้เอาตัวอื่นเข้ามาดีกว่า กากเกิน ผมเชื่อเว้ยเดี๋ยวมันจะต้องมีสิบเจ็ดเอ้ยถุยแกมมาหนึ่งแกมมาสองอยู่ในการ์ดเดียวกันน่าจะมาพร้อมกับ โกฮังบีดกับปิกโกโล นะฮะ เอ้าหลบเหรอวะ เฮ้ยตายแล้วโอเคนะก็ test เท่านี้พอแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยฮะ เอาละครับเรามาสรุปความน่าใช้เรามาให้คะแนนหลังจากที่ผมไป test มานะครับต้องบอกว่า คือแบบ ใสๆอ่ะใช้คำว่าใสๆเลยนะฮะตัวนี้สุดยอดตบมือ <laughs> นี่คือ เอ็ม วี พี ของจริงตัวแบกของจักรวาลที่เจ็ดของจริงเป็นทุกอย่างให้ทีมของจริงสมแล้วที่ภาคซูเปอร์ เขาถึงติดเทรนยอดฮิต คือมันเก่งจริงๆเว้ย นะครับจุดอ่อนอย่างเดียวเลยนะที่ผมเห็นเลยคือ ขอแค่เลือด ของเขาต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม่งจะโคตรก๊อตนะครับแม่งจะแบกคุณได้แบบแบกเลยนะครับข้อเสีย มีแค่ตรงนั้นเลยเพราะมันไม่มีตรงอื่นแล้วจริงๆนะ คือมันซับให้เพื่อนดีหมดทุกอย่างเลย ถ้าเราเห็นอ่ะพูดเอาขอพูดข้อเสียก่อนให้หมดก่อนแล้วกันนะข้อเสียมีแค่เรื่องตรงนั้นที่ผมเห็นเลยคือ เอาตรงๆคือถ้าเลือดเราไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความรู้สึกผมอะผมมองว่า อ่า มันค่อนข้างจะ แบกทีมไม่ได้เท่าที่ควร เอางี้ดีกว่ามันพอแค่จะดูแลตัวเองได้นะครับแต่เราจะหวังให้ ไปแบกทีมอะมันก็คงจะไม่ไหวเพราะว่า เราไม่มีลด damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้มานะครับผมเมื่อเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นน่ะ ความเสี่ยงแต่ถามว่ามันเสี่ยงมากไหมเอาจริงๆถ้ายุคสมัยเนี้ยถ้าเราไปเล่นในด่านยากๆแม่งก็ก็เสี่ยงนะเว้ยถ้าเกิดคุณไปดูต้นคลิปเลยนะแม่งเอาไปแทงคือตายเลยอันนั้นคือความจริงที่คุณปฏิเสธไม่ได้ นะครับถึงผมจะเปิดมาด้วยว่าแม่งโคตรเก่งแม่งโคตรดีแต่อันนี้คือข้อเสียที่ เป็นจุดอ่อนใหญ่ๆเลยเพราะว่าแทงไม่ได้เลยอันดับแรก ไปด่านยากๆคุณหมดสิทธิ์ใช้ตัวนี้แทงเลย เพ <laughs> ราะว่าเลือดแม่ง เราเราต้องต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำไว้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเลขมงคล เลือดเต็มห้ามเอาไปแท้งเด็ดขาด เอาไปยืนตำแหน่งที่สองได้ แต่อย่าเอาไปยืนในตำแหน่งแรกเด็ดขาดนะคุณจะเป็นปุ๋ยเหมือนกับที่ผมโดน เซลแม็กตบหน้าสั่นเลยนะฮะนี่คือข้อเสียใหญ่ๆแล้วก็ระวังไว้ด้วยพึงระวังไว้ตลอดถ้าจะเล่นตัวนี้ให้มันเทพให้มันเก่งนะครับผมนี่คือข้อเสียและเป็นข้อเสียที่อันตรายที่สุดแล้วนะครับผม และเกิดเลือด ต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่ะอ่าอันนี้มาดูข้อดีบ้างโอ้โหเราเห็นแล้วนะว่าเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างไรนะครับโคตรเก่งไม่มีแทบ คือแบบมันแข็งมาก มันแทงในระดับที่ดีเลยนะครับแทงแบบแทงดีเลยนะครับคือเอาไป test ไอเซลแม็ก ที่เปลี่ยนสีอ่ะเอาไม่ลง นะฮะไม่รู้ว่าไป test ดัดไอเซลแม็กคนโหดไหวไหมนะครับผมแต่เซลแบบ ทั้ง Omega shenron หรืออะไรที่ผมไป test มายิงมันไม่เข้าเลยมันมันดีมากมันแทงแบบแทงเหลือเลยเพื่อน แทงแบบแทงเหลือเลยอ่ะคือแบบโอ้โห เอาไม่อยู่ต้องบอกว่าหยุดหยุดเขาไม่อยู่จริงๆฮะเออต้องใช้คำนี้เลยหยุดเขาไม่อยู่จริงๆครับแม่งโคตรแข็งเลยนะครับมันแบบโอ้โหมันดีอ่ะมันเป็นตัวแท้งที่ ที่ดีแล้วก็ซับเพื่อนด้วยในสายสุดท้ายที่คุณเห็นว่าผมเอาเอาไปยืนคู่กับอ่าแกมมาหนึ่งแกมมาสองอ่ะแล้วก็กิน item อ่ะโอ้โห damage ของแกมมาหนึ่งอ่ะ เกือบล้านเลยนะ โอ้โหคุณคือมันบวกดามบวก defense ให้เพื่อนเยอะมาก damage ถามว่าขี้เหร่ไหมที่ลองแล้ว damage ยิ่งวิ่งอยู่ ห้าถึงหก ล้านประมาณนี้นะครับผมซึ่งดีมากๆนะฮะคือแบบ โอ พี จะจัดเลยในเรื่อง damage คือแบบไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้ถ้าใครปลดแค่ได้มาหนึ่งตัว น่าจะอยู่ประมาณสี่ล้านไหมสี่ล้านห้าล้านนะผมปลดปลดหนึ่งเส้นทางไงนะครับแล้วก็ เอ่อจริงๆมันก็มีข้อเสียนะผมลืมว่าในเรื่องทีมอ่ะ เอาเป็นว่ามันไปได้กับทุกทีมที่มันลงได้แล้วกันแต่ทีมที่ผมว่าน่าจะเฉิดฉายสุดก็ Android Android กับจักรวาลที่เจ็ดจักรวาลต้องรอดอันเนี้ยไปได้แน่นอนมีงานให้ทำนะครับผมเนาะหลักๆก็พูดหมดแล้วแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปอะก็น่าจะเห็นอย่างที่ผมเห็นอะคือมันแบกได้แล้วก็ซับดีเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ็ม วี พี สิบเจ็ด นะครับดีหมดเลยแต่มีข้อแม้ต้องเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิด มากเลือดเต็มหลอดเงี้ยก็เล่นระวังระวังหน่อยอย่าเผลอไปแท้งแล้วกันแค่นั้นแหละนะครับก็ ผมว่าเขาไม่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรไม่อยากจะทำให้มันเก่งเกินเพราะว่าแค่นี้แม่งก็เก่งแล้วเพื่อนๆ จริงๆนะเว้ยแค่นี้แม่งก็เก่งแล้วถ้าเกิดทำมาให้แม่งแท้งได้เลยมันจะเก่งขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้ต้องบอกตรงๆเลยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดเขามาถึงแล้วแบบใส่ลด damage มาสัก ยี่สิบหรือสามสิบเนี่ยโอ้โห มันไม่ต้องเล่นนะฮะคือแทงแบบแทงหนาเลยอ่ะเนาะก็ ก็ถือว่าออกแบบมาดีเข้ากับภาค จักรวาลต้องรอดดีนะครับ เอ็ม วี พี นะมันจะต้องแบบใกล้ตายก่อน นะก็ถือว่าสุดยอดถือว่าถ้าเกิดถามว่า ให้คะแนนเท่าไหร่ตัวละครตัวนี้ผมให้ อืมแต่แรกว่าจะให้ ตอนแรกว่าจะให้ เก้าจุดห้า เหลือประมาณ แปดจุดห้า แล้วกัน แปดจุดห้าเก้า ประมาณเนี้ย ที่ถามว่าเอามึงมึงรีวิว มาซะเยอะเลย พูดมาอวยขนาดนี้ ตัดไอ้เรื่องที่แม่ง เลือดแม่งต้องมากกว่า เอ้ยร้อยกว่าเจ็ดสิบเจ็ดนั่นแหละ มันเลยทำให้รู้สึกว่าแม่งแบบ บางครั้งเรา เราไปเล่นด่านยากอะเราเราแบบเราแทงไม่ได้เลยอะเออมันก็แอบเซ็งตรงนี้นิดนึงนะเก้าแล้วกันให้เก้าแล้วกันแม่งมันมีข้อเสียแค่นี้ เออผมรับได้ว่ะเนาะเออผมรับได้ว่ะ เนาะเพราะผมว่าผมรับได้ว่ะกับความสามารถที่ได้มาแบบ คือเราไปเล่นด่านยากๆอะเลือดเรายังไงแม่งก็ไม่มีทางจะเต็มหลอดได้ง่ายอยู่แล้วนะฮะผมมองว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะแล้วก็เล่นดีนะครับแต่ถามว่า ถึงขั้นต้องเอาเพชรแลกเลยไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้นด้วยถึงมันจะดีขนาดนั้นแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่คุณต้องเอาเพชรไปแลกอย่างที่บอกข้อเสียมันก็ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนาะก็อย่างที่บอกประมาณ แปดจุดห้าเก้า ประมาณเนี้ยนะครับผมก็ อย่างที่บอกคือมันทำให้ผมอยากเปิด <laughs> อยากเปิดตู้นี้ที่เป่งเลยนะฮะเดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ผมอาจจะ <laughs> อาจจะเปิดว่ะ <laughs> ดูก่อนนั้นก็แม่งกิเลสมาเลยกิเลสมาเนี่ยผมเออก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว เอ็ม วี พี สิบเจ็ด นะครับเก่งขึ้นมากแบบมากๆเลยเก่งจนแบบโอ้โห เบจิโต้นี่โดนผมด่าเข้าไปในคลิปหลายรอบนะทำไมเบจิโต้เป็นแบบนี้นะฮะเออกูไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆที่ใช้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างกับ สิบเจ็ด ตรงนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแชร์ความรู้สึกได้เลยนะครับผมเนาะมันก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม